คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เราอยู่กันกับเกม Battle Loop กันอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนเล่นเบื้องต้นเกม Battle Loop ให้เพื่อนได้ดูกันครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนกดคำว่า Play Game หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ อ่า เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยครับ ก็กด Login ผ่าน wax Wallet ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ อ่าหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าตัวเกมนะครับ ก็จะขึ้นบัญชีของเรามานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยตรง อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลเวลของบัญชีเราครับ โดยเลเวลของบัญชีเราสามารถกดอัพได้โดยการกดตรงนี้ครับ ตรงต้นไม้ต้นนี้ครับ อ่า เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะบอกว่า อี เอ็กซ์ พี ในการอัปเกรดใช้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีศูนย์ อี เอ็กซ์ พี ซึ่งถ้าหากมันเต็ม ร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราจะสามารถทำการอัปเกรดได้ แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเก็บเลเวลยังไงนะครับ <laughs> ก็เพื่อนๆนะครับ สามารถกดตรงนี้ดูได้ครับ ว่าถ้าหากเราอัปเกรดเลเวลไปแล้ว จะบวกค่า status อะไรเพิ่มขึ้นครับ ก็กดได้เลยครับ นี่นะครับ ก็กดไปแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง stat อะไรบ้างนะครับ ที่เพิ่มขึ้นก็บวกทุก stat เลยนะครับ ค่าก็เป็นประมาณนี้ครับ เอช พี จาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อยสิบ ครับ mana จาก หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดครับ ก็คือใช้เหรียญโก เก้าร้อย เหรียญ และก็เหรียญวิญญาณครับ หกร้อย เหรียญ แล้วก็ใช้หินอันนี้ด้วยนะครับ หินอันนี้หาจากไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในตลาดนะครับ โดยการกดคลิกที่เหรียญได้เลยครับ อ่า เมื่อเพื่อนๆกดที่หินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหินหลากหลายอันมากเลยนะครับ โดยอันที่เพื่อนต้องซื้อนะครับ ก็คืออันแรกครับ Spirit Stone ครับ ราคา หนึ่งร้อย เหรียญเพชรครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเทรดเหรียญเพชรได้ใน Algo Exchange เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีหลังแล้วกันครับ อ่า ในส่วนของการอัปเกรดบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาครับในการเริ่มเล่นตอนแรกครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องซื้อตัวละครก่อน ในการซื้อตัวละครครับ เพื่อนๆสามารถกดคำว่า Shop ตรงนี้ได้เลยครับ อ่า เมื่อเรากด Shop เสร็จเรียบร้อยก็จะมีตัวละคร สอง ตัวละครครับ นั่นก็คือเพศชายและก็เพศหญิงครับ เป็นระดับโนวิสทั้งคู่ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ บี แอล ดี หรือ หนึ่งร้อย เหรียญเพชรครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า หนึ่งร้อย เหรียญเพชรหาจากไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Algo Exchange ครับ หลังจากนั้นก็ search คำว่าเหรียญ บี แอล ดี อ่า เมื่อ search เจอแล้วก็จะเป็นเหรียญนี้ครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่สอง แว็กนะครับ ก็ราคาค่อนข้างแพงมากๆครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ตรง amount ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย หลังจากนั้นนะครับ ตรง price เพื่อนๆอาจจะพิมพ์เป็นราคาต่ำสุดก็ได้นะครับ ที่เขารับซื้อนั่นก็คือ หนึ่งจุดสาม หรือเพื่อนนะครับจะพิมพ์เป็นราคาที่เขาขายก็ได้ครับ ราคา สองจุดศูนย์สอง ครับ ถ้าหากใครรีบก็ตั้งเป็นราคา สองจุดศูนย์สอง เลยก็ได้ครับ หรือถ้าหากใครไม่รีบก็อาจจะตั้งเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ ตามความสะดวกของเพื่อน หรือจำนวน wax ที่เพื่อนมีครับ ก็เมื่อเราได้เหรียญเพชรมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดซื้อตัวละครได้เลยครับ แล้วก็ทำการยืนยันธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ ก็เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดที่วาร์ปตรงนี้ครับ สีม่วงๆด้านขวามือ หลังจากนั้นก็กด Stack Hero ได้เลยครับ ก็จะเป็นการ transfer จาก Wallet เข้าสู่กระเป๋าเกมของเพื่อนครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ Stack เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือการโอนย้ายจาก Wallet เข้าสู่กระเป๋าเกมครับ แล้วก็ตัวละครของเพื่อนๆนะครับ สามารถดูค่า Status ได้โดยการกดตรงเขียวๆตรงนี้ครับ อ่า เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวละครของเพื่อนครับ อันนี้เป็นไอเทมที่ผมสวมใส่อยู่นะครับ ตัวละครของเรานะครับ สามารถสวมใส่ได้สูงสุด หก ตัวละครเลยนะครับ ถ้าหากใครที่มีต้นทุนเยอะนะครับ สามารถ stack ตัวละครได้สูงสุด หก ตัวละครเลยนะครับ ถ้าหากใครที่ชื่นชอบเกมแนว Auto Battle ก็ stack ไว้เลยครับ หก ตัวละคร เพื่อที่เวลาลงดันจะได้ลงได้เยอะๆครับ <laughs> สำหรับผมนะครับ มี หนึ่ง ตัวละครนะครับ ก็ stack มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ใน Atomic Hub เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนซื้ออุปกรณ์สวมใส่มาแล้วก็ทำแบบเดียวกับฮีโร่เลยครับ โดยการกดตรงม่วงๆตรงนี้ครับ ทำการ transfer equipment มาใส่ครับ หรือจะ transfer skill เข้ามาก็ได้ หรือจะ dungeon land ก็ได้ครับ คือการ transfer ตรงนี้เป็นการ transfer จาก wallet ของเพื่อนเข้าสู่ตัวเกมครับ ก็ถ้าเพื่อนซื้ออุปกรณ์สวมใส่มาก็กด equipment ตรงนี้ครับ แล้วก็ transfer เข้ากระเป๋าของเพื่อนครับ หลังจากที่ transfer เข้ามาแล้วนะครับ จะใช้ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จึงจะสามารถ transfer จากเกมออกไปยังกระเป๋า wallet ของเพื่อนได้ครับ ก็กดเลือกปุ๊บ แล้วก็กด warp ได้เลยครับ ของผมทำการ stack มาเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เมื่อเรา stack มาเรียบร้อยครับ ก็กดที่ inventory หรือกระเป๋าของเพื่อนดูนะครับ ว่ามีอุปกรณ์สวมใส่หรือตัวละครมาหรือยังนะครับ เมื่อเช็คแล้วว่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่เขียวๆตรงนี้ครับ อ่า เมื่อกดเข้ามาแล้วก็กดคลิกที่อุปกรณ์สวมใส่ได้เลยครับ นำอุปกรณ์สวมใส่มาใส่ให้หมดครับ นี่นะครับ อ่า ใส่เรียบร้อย ส่วนของ skill นะครับ เริ่มแรกเรามีแค่สอง skill เท่านั้นครับ ถ้าหากเพื่อนต้องการใส่ skill ที่สาม จำเป็นต้องซื้อ skill มาด้วยครับ แล้วก็ skill นะครับ จะมีทั้งหมด สาม คลาสด้วยกันก็อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ตัวละครต้องเลเวลสามไปเลเวลสี่ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเลือกคลาสได้ครับ ตอนนี้ตัวละครของผมค่า stat อยู่ที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ตัวละครของผมนะครับเลเวลหนึ่ง ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งพันสองร้อย ก็อีกนานเลยนะครับ กว่าจะสามารถอัปเกรดคลาสของตัวละครนี้ได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปตี monster ให้เพื่อนได้ดูกันครับ วิธีการตีหรือวิธีลงดันนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่า lift ตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเมื่อกดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีระดับความยากให้เพื่อนเลือกครับ easy normal medium hard และก็ hell ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมสามารถต่อสู้ได้นั่นก็คือ normal ครับ ที่ผมยังต่อสู้ไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น medium นะครับผมต่อสู้ไม่ได้ คือลองไปแล้วครับ ได้ศูนย์ดาว ซึ่งศูนย์ดาวก็ไม่ได้รับ reward เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลง normal ให้เพื่อนดูกันครับ ก็กดเลือกปุ๊บ กด start ครับ หลังจากนั้นก็รอการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ นี่ครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับกำลังต่อยอย่างเมามันครับ อ่าเรียบร้อยตอนนี้ผมได้หนึ่งดาวครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าแต่ละระดับนะครับ แล้วก็ดาวนะครับ ได้รับ reward เท่าไหร่บ้างให้เพื่อนเข้าไปที่ Whitepaper ครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่ Live Mode นะครับ ก็มาดูครับผมลงระดับ normal ได้ หนึ่ง ดาว ผมจะได้รับ แปด บี แอล จี แล้วก็ หนึ่ง บี แอล เอส ครับ ก็มาดูครับ reward ผมก็ได้ตามนั้นเลยนะครับ ก็กดเคลมได้เลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆสามารถดูได้ว่าถ้าเพื่อนๆไปสู่ระดับ Hard ก็จะได้รับเหรียญ บี แอล ดี ครับ ซึ่งวันหนึ่งเราสามารถลงได้ หก ครั้ง เพื่อนๆก็ได้ หก บี แอล ดี ต่อวันก็ถือว่าเยอะมากๆครับ ส่วนแต่ละวันนะครับเราสามารถลงได้วันละ หก ครั้งครับ แล้วก็cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หลังจากที่เราลงไปแล้ว ก็ผมลงไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอ cooldown วันพรุ่งนี้นะครับ จึงจะสามารถลงได้อีก หก ครั้งครับ ก็กดคลิกแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ นี่ครับก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ กดเคลมก็เกมนี้เล่นไม่ค่อยยากเลยนะครับ ก็เพียงแค่กดต่อยกดเคลมกดต่อยกดเคลมแค่นี้แหละครับ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับ ผมทำการเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปครับระบบ land นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของผมไม่มี land ให้ทดสอบให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ซึ่งคนที่มี land นะครับเขาก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นครับ เมื่อใส่ land แล้วก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นเหรียญที่คนอื่นเข้ามาต่อสู้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีก็ไม่สามารถทดสอบให้เพื่อนได้ดูได้ครับ ระบบถัดไปที่จะพูดถึงนะครับ นั่นคือระบบการ craft กดตรงนี้มาเลยครับ นี่ครับ Blacksmith Shop อ่าเมื่อกดมาแล้วเราก็ดูครับ เราต้องการ craft item อะไรก็เลือกได้เลยครับ เขาก็จะบอกค่าวัตถุดิบนะครับ ว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เหรียญอะไรบ้างในการ craft ครับ เพื่อนๆสามารถหาวัตถุดิบมาให้เรียบร้อยแล้วก็กด craft ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง nft ครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการ craft ได้เช่นกันครับ ซึ่ง nft ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตอนที่เขาทำกิจกรรมใน Discord ครับ ใครที่ต้องการทำกิจกรรมหรือตอนช่วงไหนเขามีกิจกรรมนะครับ แนะนำว่าเข้า Discord ของตัวเกมเอาไว้ก่อน เพื่อติดตามข่าวสารการทำกิจกรรมต่างๆของเกมนี้ไว้ครับระบบการ craft ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพียงเพื่อนต้องการ craft ไหนก็กดคลิกไปได้เลยครับ แล้วก็ดูวัตถุดิบ หลังจากนั้นก็เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วก็กด craft ได้เลย ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการถอนเหรียญออกจากตัวเกมครับ ให้เพื่อนกดคลิกที่เหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดคลิกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นการทำธุรกรรมให้เพื่อนกด Approve ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกด Approve เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เข้าไปดูที่กระเป๋า wax Wallet มันก็จะขึ้นเหรียญมาโชว์ในกระเป๋าของเพื่อนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บี แอล ดี บี แอล จี แล้วก็ บี แอล เอส นะครับ เพื่อนๆสังเกตจากตรงนี้ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องถอนเหรียญออกจากตัวเกมเลยนะครับ เพื่อนๆกด refresh ดูได้ เพราะว่าเกมนี้เป็น Auto Transfer นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องถอนด้วยครับ อ่าเหรียญก็เข้ามาในกระเป๋าของเพื่อนแล้วนะครับ วิธีการขายครับก็เข้าไปที่ Algo Exchange ครับ หลังจากนั้นก็เลือกเหรียญที่เรามีครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมี บี แอล จี ราคา บี แอล จี ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ใส่จำนวนที่ผมมีไปเลยนะครับ ผมมี สามสิบเก้า เหรียญ ก็ใส่จำนวนไป สามสิบเก้า แล้วก็กดจำนวนที่ต้องการขายครับ ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่า ตอนนี้มันก็ขายได้ ศูนย์จุดหกหกสาม wax ครับ แล้วก็ในส่วนของ บี แอล เอส ที่ผมมีนะครับ ผมมี สี่ เหรียญ ก็ใส่ไปครับ สี่ เหรียญ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ครับ เนี่ยก็ใส่ราคาไปครับ คร่าวๆของการเล่นก็ประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการ earn เยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะต้องผ่านระดับ hard นะครับ แล้วก็หาเหรียญ บี แอล ดี ในแต่ละวันมาให้ได้ครับ จึงจะสามารถ earn เหรียญได้เยอะมากๆนั่นเอง ก็ผมคิดว่านะครับ ถ้าหากตัวละครเราสวมใส่อุปกรณ์สวมใส่ระดับ Epic ขึ้นไป หรือระดับ rare ขึ้นไปนะครับ ผมก็คิดว่าจะสามารถผ่านด่านระดับ hard ได้ครับ แล้วก็สามารถ earn เหรียญ บี แอล ดี ได้ เพื่อนๆก็สามารถไปดูราคาของ nft ในตลาดได้ครับว่าไหวไหมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคร่าวๆของเกม Battle Loop ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย